สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะ ออมจะมาอ่านคำทำนายไพ่ให้กับชาวราศีธนูนะคะ หัวข้อเรื่อง สิ่งดีๆใดที่จะเข้ามาเซอร์ไพรส์คุณในเดือนตุลาคม 2566 นี้นะคะ การอ่านคำทำนายไพ่นะคะ เป็นการอ่านแบบพลังงานรวม ไม่ได้เฉพาะเจาะจงของคนใดคนหนึ่งนะคะ ฉะนั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับคุณก็ได้นะคะ ขอให้รับแต่พลังงานดีๆนี้กลับไปนะคะ เพื่อไปเป็นภาพใหม่ไปเป็นความเชื่อใหม่ๆให้กับสมองให้กับจิตใต้สำนึกของคุณนะคะ เพื่อสร้างชีวิตของคุณให้เกิดสิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณต้องการได้สำเร็จนะคะ ฉะนั้นรับแต่สิ่งดีๆ เสพแต่สิ่งดีๆในทุกๆวันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามา ดูพลังงานของคุณกันเลยนะคะว่าพลังงานของคุณในช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ของผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ของชาวราศีธนู เพื่ออ่านคำทำนายไพ่ให้ถูกให้ตรงให้ใช่นะคะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจนะคะ เป็นพลังงานบวกบวกบวก แล้วก็เป็นคำแนะนำ ดีๆให้กับ คุณทั้งหลายนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ เข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคะ คอมเมนต์ทักทายกันได้นะคะ พลังงานของชาวราศีธนูช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ คุณมุ่งมั่นทำงานนะคะเจ็ดไม้เท้านะคะ หรือคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับเลข7นะคะ หรือช่วงนี้คุณอาจจะ เหนื่อยกับงานนะคะ คุณมุ่งมั่นจะทำอะไรสักอย่างให้มันสำเร็จนะคะ อย่างที่คุณต้องการ อย่างที่คุณปรารถนา คุณกำลังจะเริ่มต้นใหม่นะคะคุณกำลังจะได้เริ่มต้นใหม่ หรือบางคนเนี่ยได้เริ่มมาแล้วนะคะ เริ่มการลงทุน เริ่มการทำงาน ต่อยอดการทำงานนะคะ Page of Pentacles แต่คุณลงทุนด้วยความระมัดระวัง ด้วยบางคนนะคะ อาจจะกำลังคิดที่จะลงทุน นะคะ คิดว่าเงินก้อนนี้คุณจะไปทำอะไรดี ที่มันจะงอกเงย Empress นะคะ ไม่ว่าสถานการณ์ชีวิตของคุณจะเป็นยังไงนะคะ ช่วงนี้ คุณก็ รู้สึกว่ามีความสุขกับชีวิตนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะเป็นที่ปรึกษาให้กับผู้คนนะคะ เป็นที่พึ่งพาให้กับผู้อื่นได้ เป็นคนที่มีบุคลิกอบอุ่นนะคะ เดทไพ่เดทอาจจะเป็นคน ราศีพิจิกนะคะ ราศีพิจิกก็หมายความว่าเป็นคนที่ อาจจะ เรียกว่า เปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะ เป็นคนที่เปลี่ยนแปลงชีวิตมาระดับหนึ่งแล้วนะคะ เดทคืออาจจะจบจากอะไรบางอย่าง เนี่ยแล้วเริ่มต้นใหม่ The Lover นะคะ คุณเป็นคนที่มีบุคลิกน่ารักนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ เขาเรียกว่ามีหัวใจในความรัก ความรักในผู้คน อื่นๆด้วยนะคะ หรือบางคนเนี่ย ถ้ามีความรักทางเลือก คุณอาจจะจบไปแล้วก็ได้นะคะ แต่ว่าคุณมีความสุขในตัวเอง ช่วงนี้นะคะ คุณมีความสุขในตัวเองเลยแหละ แล้วก็ มุ่งมั่นทำงาน ขยันลงทุนนะคะ เพื่อให้ชีวิตคุณได้งอกเงย เงินให้คุณงอกเงย คุณต้องการความมั่นคงในชีวิตนะคะ ซึ่งบางคนเนี่ย อาจจะเป็น เขาเรียกว่าเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวก็มีนะคะ เป็นคนที่เลิกร้างหย่าร้างกันก็มีนะคะ มันเด่น แล้วก็บางคนเนี่ยได้เริ่มความรักใหม่ๆในช่วงนี้ นะคะ อาจจะจบจากความรัก หรือคนที่เป็นม่ายนะคะ ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายเนาะ อาจจะ จบมานะคะ แล้วก็ เหมือนโสดอยู่นานมากนะคะ อาจจะกำลังเริ่มต้นคุย เริ่มต้นคบ หรือบางคนเนี่ยมีทางเลือกอาจจะคุยมากกว่า1คน2คน แต่ว่ามันไม่ใช่ความ เจ้าชู้หรือหลายใจนะคะ มันเป็นเหมือน การศึกษาดูใจนะคะ แต่ว่าคุณมีคนในใจอยู่ คุณมีคนในใจอยู่นะคะ พลังงานของคุณค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะ เป็นพลังงานที่อบอุ่น เป็นพลังงานที่เขาเรียกว่า มุ่งหน้าไปสู่ความเจริญ <laughs> รุ่งเรืองนะคะ ต้องการความมั่นคง ต้องการ เขาเรียกว่าคุณไม่อยากกังวลในชีวิตของคุณอะทั้งเรื่องงานเรื่องเงินนะคะ เรื่องความรักด้วย เรามาดูกันนะคะว่าสิ่งที่จะมาเซอร์ไพรส์คุณนะคะ สิ่งดีๆที่จะมาเซอร์ไพรส์ชาวราศีธนูในเดือนตุลาคมนี้คืออะไรคะ เรื่องการเงินนะคะ คุณจะได้ออกจาก ความขัดสนในเรื่องการเงินนะคะ ถ้าใครติดขัด คุณจะได้รับการเซอร์ไพรส์นะคะ บางทีคุณคิดไม่ออกเลย เห็นไหมมันจะจบนะคะ อะไรที่คุณเจอแล้วมันไม่ดี มันไม่เป็นที่พอใจของคุณนะคะ เนี่ยคุณจะได้ออกจากความทุกข์ความกังวลใจนะคะ เป็นพลังงานเดียวกันเลยนะคะ สิ่งที่จะมาเซอร์ไพรส์คุณบางทีคุณมองไม่เห็นทางจริงๆแหละ โอ้ความรัก <laughs> สามดาบหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่จะทำให้คุณรู้สึกเป็นทุกข์รู้สึกเจ็บปวด ขออนุญาตปิดสามดาบนะคะ บางทีมัน ไม่ค่อยผ่าน <laughs> มันไม่ค่อยผ่าน AI ความเจ็บปวดนะคะ ความทุกข์ ความ ขัดสน เรื่องใดก็แล้วแต่นะคะ คุณจะได้ออก คุณจะได้รับคำตอบที่ดี เนี่ย เห็นไหม มันถึงเวลาแล้วค่ะ อ่ะ ขออีกใบหนึ่ง อุ้ยเห็นไหม เดทแล้วต่อด้วย Judgment อ่ะ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญจริงๆนะคะทุกคน อ้าว <laughs> มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยนะคะ เนี่ยสามดาบ เรื่องเงิน เรื่องอะไรที่คุณแบบทำให้คุณนอนไม่หลับเนี่ย The Moon สิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณปวดหัวกับมันมาเนี่ยนะคะ กับความรักเนี่ยโดดเด่นมาก ความรักกับการเงิน คุณจะได้ออกนะคะ Judgment Judgment หมายถึงว่าเนี่ย เทวดาเป่าแตรฟื้นคืนชีพนะคะ มันตรงกับไพ่เดทแบบคนละสำรับนะคะ แต่มันตรงกัน มันสอดคล้องกันมากๆเลย คุณจะจบเรื่องราวต่างๆ คุณจะได้รับการประกาศอิสรภาพนะคะ มันอาจจะไม่ได้มากมายนะคะ มันแล้วแต่กรณี มันแล้วแต่บุคคลนะคะ แต่ว่าคุณจะสามารถผ่านเหตุการณ์ต่างๆนี้ไปได้นะคะ ความขัดสนเรื่องเงิน ความทุกข์ความเครียด บางคนนี่เป็นไมเกรนเลยนะคะ บางคนเป็นโรคซึมเศร้าได้เลยนะคะ คุณจะเริ่มดีขึ้น คุณจะออกได้นะคะ เนี่ยความเจ็บปวดจากความรักนะคะ Judgment ออกมาตัดสินจริงๆนะคะ ทุกคน คือมันถึงเวลา มันเป็นสิ่งที่คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้ คุณจะได้รับมัน Judgment การฟื้นคืนชีพ การประกาศอิสรภาพ อาจจะพูดก็คือเนี่ย คนที่ตายแล้วฟื้นนะคะ ฉะนั้นชีวิตคุณจะเป็นแบบนั้นแหละ จากร้ายกลายเป็นดี ผ่านพ้นวิบากกรรม ส่วนจะมากจะน้อย แล้วแต่สิ่งที่คุณทำมา สิ่งที่คุณเป็นนะคะ แต่คุณจะได้ออกจากอารมณ์พวกเนี้ย ความทุกข์ ความเศร้า ความโศก ความเจ็บปวดนะคะ ถ้าเป็นไพ่ใบนี้ก็คือการผ่านพ้นวิบากกรรม และสิ่งต่างๆที่คุณประสบพบเจอมานะคะ มันจะเป็นสเตนก็คือมันจะเป็นประสบการณ์ที่ดีให้คุณ คุณจะเข้มแข็งมาก สิ่งต่างๆพวกนี้ค่ะ มันจะทำอะไรคุณไม่ได้แล้วนะคะ บางครั้งคุณอาจจะนึกถึงหรือเหตุการณ์ข้างหน้าเนี่ย อาจจะมีใครที่มาทำให้คุณเจ็บปวด ทำให้คุณไม่สบายใจ ไม่ทุกข์ ทำให้คุณทุกข์ใจ คุณจะสามารถจัดการกับอารมณ์และสถานการณ์เหตุการณ์ต่างๆ ที่มันเป็นสิ่งเดิมๆ ซ้ำๆเข้ามาหาคุณเนี่ย คุณจะจัดการมันได้ทุกอย่าง คุณจะเอามันอยู่หมัดนะคะ เดือนตุลาคมเนี่ย คุณจะเป็นอะไรที่เข้มแข็งมากๆนะคะ คุณไม่ว่าจะเจออะไร คุณจะเดินออกมา คุณจะหลุดพ้นนะคะ คุณจะเป็นสเตน แล้วก็ถ้าใครที่ทำผลงานนะคะ ใครที่ทำผลงาน ใครที่มีผลงานนะคะ คุณจะได้รับความเชื่อถือ คุณจะได้รับการแบบยอมรับการยกย่องนะคะ คนที่อยู่ในอานัตบริวารของคุณนะคะ เขาจะเชื่อฟังคุณ ถ้าคุณมีลูกน้องก็จะได้ลูกน้องที่ดี ถ้าคุณมีสามีภรรยา สามีภรรยาก็จะเชื่อฟังจะยอมคุณ จะอยู่ในเขาเรียกว่า อานัตการดูแลของคุณนะคะ ก็คือยอมทุกอย่างแหละ ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยก็ยอมผู้หญิงนะคะ หรือถ้าเป็นผู้หญิงก็คือเขาจะเคารพเชื่อฟังคุณ เขาจะรักคุณมากๆนะคะ เห็นไหมทุกอย่างมันเอาจริงมันตรงกันหมดเลยนะคะ เดทแล้วฟื้นเนี่ย ตายแล้วฟื้น เนี่ยความรัก The Lover ความรักคุณจะแข็งแกร่งมากๆเลย ถ้าใครมีความรัก ช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ มันจะมีการไว้วางใจกัน หรือว่าคุณอาจจะเจอเหตุการณ์อะไร ผ่านมาเนี่ยมันหนักหนาสาหัสจนคุณสามารถปรับตัวปรับใจเข้าหากันได้ คุณให้อภัยกันได้นะคะ มันจะเป็นเหมือน ถอนอะไรออกจากอกเลยนะคะ ความเจ็บปวดต่างๆ มันจะจบสิ้นลงนะคะ บางครั้งอ่ะมันไม่ได้จบทั้งหมด แต่ สิ่งที่มันจบก็คือจิตใจคุณเข้มแข็งขึ้น คุณรู้ว่าอะไรเป็นอะไร คุณสามารถจัดการความรู้สึกและสถานการณ์ต่างๆ ในชีวิตคุณได้ นะคะ เดือนตุลาคมคุณแข็งแรงมากเลยนะคะ พลังงาน สุดยอดจริงๆอ่ะ Infinity เห็นไหมคะ คุณสามารถจัดการได้ทุกอย่าง ทุกๆเรื่องความรักการเงินการงาน นะคะ ก็ ขอให้คุณได้รับพลังงานดีๆนี้ไปนะคะ ขอให้คุณมีความสุขความสมหวัง ดังใจทุกประการนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับการแชร์นะคะ ขอบคุณมากๆเลย น่ารักมากๆเลยนะคะ สวัสดี นะคะ ขอให้รับพลังงานดีๆนี้ไปค่ะ